ครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วทีน
เอาเวลามาดู
ตีสองยี่สิบแปด
เอายกมาขึ้นมา
เล่นเลย
ให้ดู
นี่
เขาว่าคิดตัว
ตีสองยี่สิบแปด
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มาทวงกันเลย
แป๊บหนึ่งนะก๊อฟ กำลังวนโฟกัสอยู่โอ้โฟกัสคือจอกแท้
ขึ้นเลยพี่ขึ้นแล้วเหรอครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้แป๊บนึงนะครับ ปิดหน้าจอแล้วเปิดได้ปะ อืม
อะไรกัน
กูตายกู
เขาทำวีล็อก
โอ้ตายกู ชะแมมเถอะ
มันเป็นอย่างเงี้ย ตีสอง
นี่ฮะ
เออ
ยี่สิบแปดมันมองไม่เห็นสีขาว
แป๊บนึงแป๊บนึง มาตีสองยี่สิบแปดครับตอนนี้
ครับวันนี้มาเยี่ยมพี่เป้กับพี่ตาย
ครับ
ที่ร้านอะไรนะเพลิน
ร้านเพลิน
เพลิน
พี่เมาหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> พี่ไม่เมาหรอกแต่มันมีเข้าข้างๆพี่นิเซแล้วพี่ว่า
เพลิน
เรียบร้อยแล้ววันนี้ได้เห็นฝีมือพี่เป้กับพี่ตายสุดยอดมาก นะครับ แล้วก็ได้เห็นน้องคนหนึ่งเก่งมากเหมือนกันน้องอ้ำชอบคนนี้
ครับ
ผมบอก
แล้วแล้วก็มีคนหนึ่งพี่เก่งอีก
คนขึ้น
ได้ละ
ใคร
พี่แบงค์
ไอไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ที่เต้นอยู่ข้างล่างปะไอ้ผู้หญิงคนนึงนะที่มัดผมมานะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ นี่แหละนักเลงนักเลงหอมเราแค่ได้แล้ว จะตีกาดอ่ะพี่คิดเอาดิ เย็ดเคไปไปตอนนี้เราไปหาอะไรกินครับตอนนี้ตีสองแล้วไปไปลุยกันต่อผมบอกแล้วหำหอมยี่สิบสี่ชั่วโมงจริงในการเลาะซี่นี่ เราเราจะรันทุกทุกวัน ถ้าเราออกไปอย่างนี้
เสียกว่าเธอ
เออกลัวไหม โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปหากินก๋วยเตี๋ยวกันพาพี่เป้ไปกินก๋วยเตี๋ยว
ตีก็บอกขึ้นดิตี ตีก็บอกขึ้น
โอเคแป๊บนึง พี่พี่พี่ตายด้านด้านนะพี่แป๊บนึงพี่ โอเคครับ